สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาร้านสวยเห็นไหมคะโอ้โหดูมุมบ้านมากๆ วันนี้เอาของมาส่งคือไม้เซลฟี่นะคะ
เจ๊
นี่ นี่นะคะคือคุณลูกค้า วี ไอ พี ระดับ world class เลยค่ะ คนนี้ดูนะดูจากหน้าซูมหน้านิดนึงค่ะ
ก็เอาไม้เซลฟี่มาส่งค่ะ ดีมากทุกอย่างดีหมดเคสก็ดีสวยแต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาไปร้านอาจารย์ก็เลยผ่านมาก็เลยแวะเอามาให้นะคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์เอ่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเกี่ยวกับมือถือนะคะ
accessory ใช่ใช่
ซ่อมมือถือหรือว่าอะไรนี่คือร้านนางสาวกระเป๋าตุงเลยนะคะ อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะคะ ไปแนะนำแล้วก็เอ่อไปไปให้คำปรึกษากันได้เรื่องพวกนี้เนาะแล้วก็แล้วก็อยากได้อะไรพวกนี้ก็ไปหาอาจารย์ได้เลยนะคะร้านนี้ดีมากๆเลยไม้เซลฟี่ตอนนี้ฮิตมากเลยตอนนี้นะคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้ ค่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนไปก่อนไปขอสามคำได้ไหมให้ที่ร้านหน่อยอ่า
อ่า
พร้อมไหมคะ
โอเคค่ะ
สามค่ะอันนี้คิดสดนะอันนี้ไม่ได้เตรียมกันอันนี้เรื่องจริง
โอเคค่ะ
one two three
แฟนหล่อมากแต่แต่ประเด็นคืออะไรจุดขายจุดขายอยากรู้ว่าแฟนหล่อมากคืออะไรไปที่ร้านสาวกระเป๋าตุงค่ะโอเคค่ะ
เอาจะขาย นางสาวกระเป๋าตุงค่ะ บ๊ายบาย